ในปี สองพันยี่สิบห้า Honda ได้เปิดตัว Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาในทุกมิติทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพการขับขี่เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานในประเทศไทยอย่างแท้จริง รถรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ซีซี แบบ เอส โอ เอช ซี ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศและจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่มีความแม่นยำสูงประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อลิตรรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ และสามารถสตาร์ทได้ทั้งแบบมือและเท้า ให้แรงม้าสูงสุด แปดจุดเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด เก้าจุดสาม นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ให้พละกำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและต่างจังหวัด โครงสร้างของรถใช้เฟรมแบบ backbone ที่มีน้ำหนักเบาและทนทานระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic และโช้คอัพหลังคู่ที่รองรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกและเบรกหลังแบบดรัมเบรกที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถ ไฟหน้ามาในรูปแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่สว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน พร้อมไฟท้ายและไฟเลี้ยวดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย แผงหน้าปัดแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันและไฟเตือนสถานะต่างๆ เบาะนั่งออกแบบให้กว้างและนั่งสบาย ใช้งานได้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร พร้อมช่องเก็บของใต้เบาะความจุ สิบ ลิตรรองรับการพกพาของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันอย่างสะดวก นอกจากนี้ Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ รุ่นใหม่ยังมีให้เลือกถึง สี่ สีได้แก่แดงดำน้ำเงินดำขาวดำและดำล้วน โดยมีทั้งรุ่นล้อแม็กและล้อซี่ลวดตามความชอบของผู้ใช้งาน อีกทั้งยังมีรุ่นสตาร์ทมือและรุ่นสตาร์ทเท้าให้เลือก เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ถือเป็นรถจักรยานยนต์ที่คุ้มค่า คงทนและตอบโจทย์คนไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกเส้นทางของชีวิตประจำวัน